โอเคครับสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ที่ไปลากมานะครับ ที่มีอาการวิ่งวิ่งไปร้อนแล้วดับกลางอากาศนะครับคราวนี้เราทำการซ่อมหัวฉีดนะครับ สับแล้วครับ อ่าตัดง่ายๆแล้วแก้ไข รูปเป็นเฟืองเรียบร้อยนะครับ นี่ เครื่องเดินนิ่มครับ ไม่มีสะบัดนะครับ อันนี้ซ่อมหัวฉีดซ่อมสูบสองสูบสามสูบสี่นะครับ สามสูบนะครับสูบหนึ่งไม่ซ่อมนะครับ ทำการคาลิเบรตให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องนิ่งครับ เราจะทดสอบการเร่งอัตราเร่งดูนะครับว่าจะมีเสียงเคก ขึ้นมาไหมครับ สอบอัตราเร่งครับ โลลงครับอ่าเครื่องนิ่มนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ